สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในรายการ Sport Milestone หรือ เอส เอ็ม เอส นะครับ เราอยู่ในตอนที่มีชื่อว่า พวกเขาไม่เคยเรียกผมว่านิโกร ซึ่งเป็นเรื่องราวของ Muhammad Ali อดีตแชมเปี้ยนโลกมวยสากลรุ่นเฮฟวีเวทนะครับ คราวที่แล้วเราคุยกันถึงช่วงเวลาที่ Muhammad Ali ปฏิเสธหมายเรียกการเกณฑ์ทหารทำให้อาลีถูกปลดออกจากตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกไปนะครับ แต่ตลอดเวลาช่วง สามสี่ ปีที่ Muhammad Ali สูญเสียช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตไปนะครับ Muhammad Ali ไม่เคยหยุดที่จะต่อสู้กับกระแสการเหยียดสีผิวที่กำลังรุนแรงไปทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศสหรัฐอเมริกาเอง Muhammad Ali กลายเป็นตัวตั้งตัวตีนในการรณรงค์ เพื่อต่อต้านการเกณฑ์ทหารไปรบในสงครามเวียดนาม และอาลียังปฏิเสธสงครามและความรุนแรงในทุกรูปแบบอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วอาลียังเป็นแกนหลักที่ทำให้นักกีฬาผิวสีในอเมริกาหลายคน กล้าแสดงตัวเข้าร่วมด้วยนะครับ ในช่วงยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สหรัฐอเมริกายังเต็มไปด้วยปัญหาของการเหยียดสีผิว และการต่อต้านการเข้าร่วมสงครามเวียดนาม ถ้าใครได้ติดตามภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลายเรื่องก็จะเห็นว่า มีฉากเหล่านี้อยู่ในภาพยนตร์ชื่อดังอย่างเช่นเรื่องของ Forrest Gump เราจะเห็นฉากที่รัฐบาลกลางต้องส่งทหาร เข้ามาดำเนินการให้นักศึกษาผิวสี สามารถเข้าเรียนร่วมกับนักศึกษาผิวขาวได้ และในบางฉาก เราก็จะเห็นการต่อต้านสงครามเวียดนาม ของกลุ่มวัยรุ่นบุปผาชน หรือที่พวกเราเรียกกันสั้นๆว่าฮิปปี้ในอเมริกาด้วย นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์พีเรียดชื่อดังอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งสร้างจากเรื่องจริงนะครับ ชื่อเรื่องก็คือ Hidden Figure ซึ่งเป็นเรื่องราวที่สุดน่าทึ่งของสาวแอฟริกันอเมริกันกลุ่มหนึ่ง ที่ทำงานเบื้องหลังให้กับองค์การนาซานำทีมโดยแคทเธอรีน จอห์นสัน โดโรธี วอน และแมรี่วินสตัน แจ็กสัน ซึ่งได้ปฏิบัติภารกิจสำคัญในการส่งจอห์นเกลน ขึ้นไปเป็นมนุษย์อวกาศคนแรกของอเมริกา ที่อยู่ในยานอวกาศซึ่งโคจรรอบโลก และสามารถกลับลงมายังโลกได้อย่างปลอดภัย ในภาพยนตร์เรื่องนี้ได้แสดงให้เห็นการแบ่งแยกผิวสี ในช่วงเวลานั้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ จะไม่มีห้องน้ำของคนผิวสีในอาคารที่คนผิวขาวทำงานอยู่ คนผิวสีไม่สามารถร่วมโต๊ะอาหาร หรือกินกาแฟกับคนผิวขาวได้ รวมไปถึงการถูกกีดกันไม่ให้มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานอีกด้วยนะครับ แคทเธอรีน จอห์นสัน และเหล่าเพื่อนสาวชาวแอฟริกันอเมริกัน ได้แสดงความสามารถ ความชาญฉลาด จนสามารถก้าวข้ามปมปัญหาเรื่องผิวสี เรื่องเพศ เรื่องเชื้อชาติที่มีอยู่ในนาซา จนช่วยให้สหรัฐอเมริกากำชัยชนะในการแข่งขันด้านอวกาศ เหนือโซเวียตรัสเซียในขณะนั้นนะครับ ในเรื่องการส่งยานอวกาศ ไปลงบนดวงจันทร์ แคทเธอรีนจอห์นสัน เพิ่งจะเสียชีวิตไปในปี สองพันยี่สิบ นี่เองนะครับ ก่อนเสียชีวิตนาซา ได้นำชื่อของแคทเธอรีนจอห์นสัน ไปตั้งเป็นชื่ออาคารถึงสองหลังเพื่อเป็นเกียรติให้กับเธอเลยนะครับ การสูญเสียตำแหน่งแชมป์โลกโดยการถูกปลดของ Muhammad Ali ทำให้ Muhammad Ali พลาดหมุดหมายที่สำคัญที่ตัวเขาเองตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มชกมวยสากลอาชีพนะครับ ก็คือ Muhammad Ali จะไม่สามารถทำสถิติ ป้องกันตำแหน่งแชมป์ได้อย่างต่อเนื่องยาวนานเท่ากับโจหลุยตำนานแชมป์เฮฟวีเวทรุ่นก่อนหน้านั้นนะครับ ซึ่งโจหลุยก็ป้องกันตำแหน่งเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องถึง ยี่สิบห้า ครั้ง Muhammad Ali ต่อสู้ทางกฎหมายมายาวนานถึง สามถึงสี่ ปี จนในที่สุดศาลสูงของสหรัฐอเมริกาหรือที่เรียกกันว่า Supreme Court ก็ได้ตัดสินให้อาลีพ้นจากความผิดนะครับ Muhammad Ali ได้มีโอกาสกลับขึ้นสังเวียนอีกครั้งหนึ่งหลังจากเลื้อเวทีไปถึง สี่สิบสาม เดือน โดยคู่ต่อสู้ของเขาก็คือโจเฟรเซอร์หรือที่เราเรียกกันว่าโจฟาเซียนะครับในเมืองไทยก็จะอาจจะรู้จักกันในชื่อโจฟาเซียมากกว่า ก่อนการขึ้นขึ้นชก Muhammad Ali และโจเฟรเซอร์ เป็นสองนักชกรุ่นเฮฟวีเวทชั้นนำที่ไม่เคยพ่ายแพ้ใครมาก่อนนะครับ ผลการชกเมื่อครบสิบห้ายก ก็ปรากฏว่าโจเฟรเซอร์กลายเป็นผู้ชนะคะแนนทำให้ Muhammad Ali พ่ายแพ้ในสังเวียนมวยอาชีพ เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ความพ่ายแพ้ในครั้งแรกนี้ทำให้ Muhammad Ali ไม่สามารถไปเทียบเคียงกับสถิติ การชกมวยตลอดกาลของล็อกกี้มาเซโน ตำนานแชมป์เฮฟวีเวท ที่ไม่เคยพ่ายแพ้ใครในการชกมวยสากลอาชีพถึง สี่สิบเก้า ครั้ง แต่การชกในครั้งนี้ ก็มีชื่อเรียกว่า The Fight of the Century นะครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายนี่ ออกหมัดกันตลอด สิบห้า ยกเลยนะครับ ในที่สุดเมื่อ โจเฟเซอร์ได้เป็น ผู้กำชัยชนะ อาลีก็ต้องอดทนรอ และอีกสามปีต่อมา Muhammad Ali ถึงได้มีโอกาสแก้มือกับโจเฟเซอร์อีกครั้งหนึ่งในการชกกัน สิบสอง ยก ก่อนที่ Muhammad Ali จะเป็นผู้ชนะและได้เป็นตัวแทนขึ้นไปชิงแชมป์รุ่นเฮฟวีเวท กับเจ้าของตำแหน่งแชมป์ในขณะนั้นก็คือจอร์จโฟร์แมน ที่เมืองกินซาซาประเทศแซอีซึ่งปัจจุบันก็คือสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก อยู่ในทวีปแอฟริกาตอนกลางๆนะครับ การชกระหว่าง Muhammad Ali กับโฟร์แมนมีการตั้งชื่อกันไว้ว่า The Rumble in the Jungle คนหนึ่งคือโฟร์แมนอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ อีกคนหนึ่งคือ Muhammad Ali ถูกแฟนมวยมองว่าอยู่ในช่วงขาลง ก่อนการชกจอร์จโฟร์แมนเป็นต่อ Muhammad Ali ถึง สิบต่อหนึ่ง เพราะได้เปรียบในเรื่องของความหนุ่มแน่นกว่า Muhammad Ali ถึง แปด ปี และตามประวัติการชกมวย จอร์จโฟร์แมนเคยชนะน็อกโจเฟเซอร์กับเคนนอร์ตัน ที่เป็นนักชกสองคนที่สามารถเอาชนะ Muhammad Ali มาแล้วนะครับ Muhammad Ali ซึ่งเป็นรองทุกด้านนะครับทั้งในเรื่องน้ำหนักช่วงชกกำลังวังชาน้ำหนักหมัด ทำการวิเคราะห์จอร์จโฟร์แมนได้ก่อนการชกมาเป็นอย่างดีเลยนะครับเรียกว่าถ้าในทางธุรกิจเรียกว่า อาลีก็ทำ SWOT analysis มา และในที่สุดอาลีก็เลือกใช้กลยุทธ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในภายหลังว่า Robe-a-dope ก็คือการยืนพิงเชือก แล้วก็ปล่อยให้จอร์จโฟร์แมนออกหมัดชกลม เด้งเชือกหลบไปมาแล้วก็เด้งเชือกสวนหมัดกลับมา จนในที่สุดจอร์จโฟร์แมนก็อ่อนแรงเพราะชกลมมากกว่าที่จะชกโดน Muhammad Ali Muhammad Ali จึงอาศัยจังหวะปล่อยหมัดเข้าน็อกจอร์จโฟร์แมนได้ในยกที่แปดสามารถกลับมาครองแชมป์เฮฟวีเวทได้เป็นสมัยที่สองเลยนะครับ การกลับมาครองแชมป์เฮฟวีเวทของ Muhammad Ali เป็น milestone ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะครับของ มวยรุ่นเฮฟวีเวท เพราะก่อนหน้านี้คือก่อนหน้าอาลีไม่เคยมีใครที่ เสียแชมป์เฮฟวีเวทแล้วจะสามารถชิงแชมป์คืนกลับมาได้ ไม่ว่าจะเป็น นักมวยชื่อดังอย่างโจหลุยส์หรือว่าฟอยแพทเทอร์สันหรือแม้แต่ก่อนหน้านี้ใกล้ๆกันก็คือซอนนี่ลิสตัน ซึ่งเสียแชมป์ให้ Muhammad Ali และเมื่อขึ้นชิงแชมป์กับ Muhammad Ali ครั้งหนึ่ง ซอนนี่ลิสตันก็ไม่สามารถที่จะชิงแชมป์กลับคืนมาได้ เรื่องราวของ Muhammad Ali ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ในตอนถัดไปสวัสดีครับ